ท่านไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย เขาเสียชีวิตหมดแล้วนะครับ แต่คนไทยที่ยังไม่เสียชีวิต ท่านต้องหันกลับมาดูแลนะครับ
ก็ขออนุญาตว่า เราก็ยังมีความหวังว่ามีผู้รอดชีวิตนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าขอกรุณาอย่าใช้คำพูดว่าผู้เสียชีวิตหมดแล้วนะครับเพราะมีญาติผู้เสียหายที่มีความหวังอยู่ครับขอบคุณครับ
กลายเป็นประเด็นดราม่าสนั่นนะคะจากเหตุการณ์ตึกสตงถล่มในช่วงเกิดแผ่นดินไหวที่ผ่านมาเกิดกระแสดราม่าระหว่างการประชุมสภากรุงเทพค่ะเกี่ยวกับการกล่าวถึงผู้สูญเสียนะคะจากเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะโดยทางด้านของคุณพีรพลกนกวลัยสกพญาไทและเป็นเลขาธิการพรรคเส้นด้ายได้กล่าวกระทู้ถามสดนะคะเรื่องการเตรียมการรับมือสถานการณ์นะคะโรคระบาดไข้หวัดใหญ่ของกรุงเทพมหานครใจความว่าท่านต้องดูแลประชาชนคนไทยให้มากกว่านี้ท่านไปอยู่ตรงนั้นเขาเสียชีวิตกันหมดแล้วซึ่งคำพูดดังกล่าวค่ะท่านผู้ชมคะสร้างความไม่พอใจนะคะให้กับคนที่กำลังดูอยู่ค่ะแล้วก็ทำให้ทางด้านของผู้ว่าชัชชาติค่ะแอคชั่นทันทีนะคะโดยได้กล่าวเตือนว่าอย่าใช้คำว่าเสียชีวิตกันหมดแล้วเพราะว่าญาติของผู้สูญเสียยังมีความหวังอยู่ค่ะ
เจ็ดกลุ่มเสี่ยงนั้น เป็นประชาชน คนไทยนะครับ ท่านต้องดูแลประชาชนคนไทยให้มากกว่านี้ครับ ท่านไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย เขาเสียชีวิตหมดแล้วนะครับ แต่คนไทยที่ยังไม่เสียชีวิต ท่านต้องหันกลับมาดูแลนะครับ กลับมาฉีดวัคซีนให้คนที่ยังไม่เสียชีวิตนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านพีรพลกนกวลัยนะครับ ครับเชิญท่านผู้ว่าชัชชาติครับเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับก็ขออนุญาตว่า เราก็ยังมีความหวังว่ามีผู้รอดชีวิตนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าขอกรุณาอย่าใช้คำพูดว่าผู้เสียชีวิตหมดแล้วนะครับเพราะมีญาติผู้เสียหายที่มีความหวังอยู่ครับขอบคุณครับ
ประเด็นดังกล่าวนะคะถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลมีเดียอย่างกว้างขวางค่ะโดยทัวร์ส่วนใหญ่นะคะก็พุ่งเป้าไปลงในที่เดียวกันก็คือเพจพรรคเส้นด้ายค่ะที่ทางด้านของคุณพีรพลค่ะสมาชิกสภากรุงเทพเขตพญาไทเป็นเลขาพรรคค่ะและก่อนที่จะมีดราม่าดังกล่าวขึ้นมาค่ะท่านผู้ชมค่ะก่อนหน้านี้พรรคเส้นด้ายนะคะเคยได้โพสต์ภาพของผู้ว่าชัชชาติขณะกำลังนั่งพักนะคะหลังคอยติดตามดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่เกิดเหตุตึกสตงถล่มตลอดวันค่ะเพจพรรคเส้นด้ายได้นำภาพมาลงพร้อมกับระบุข้อความว่าภาพเล่าเรื่องเมื่ออำนาจนั่งนิ่งอยู่กลางซากความพังทลายหนึ่งไม่ใส่หมวกนิรภัยแต่บอกให้คนอื่นต้องใส่กู้ภัยอาสานายกเข้าสถานที่เกิดเหตุไม่ใส่หมวกยังโดนไล่ออกมาหรือรองทวิดาไม่ได้เตือนสองชีวิตภาษีประชาชนเสี่ยงจากการโชว์กล้าถ้าเกิดว่าผู้ว่าเป็นอะไรไปกทมจะอยู่อย่างไร ถ้าต้องเลือกตั้งใหม่ก็ใช้งบ สามร้อย ล้าน สาม ผู้ว่าควรจะพักการสร้างคอนเทนต์แล้วทำเรื่องที่เป็นเส้นเลือดหลักแทนการทำแต่เรื่องเส้นเลือดฝอย สี่ การที่ผู้ว่านั่งเฝ้าตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงตอนนี้เราไม่ได้เลือกผู้ว่ามานั่งเฝ้าแต่จุดนี้ยังมีประชาชนจุดอื่นที่ยังเดือดร้อนอีกมากนอกจากนี้ค่ะเพจนะคะก็ยังมีการคอมเมนต์เพิ่มเติมด้วยว่าผู้ว่าชัชชาติแห่ง Public Relation ไม่ใช่ Public Reform นับตั้งแต่วันแรกที่รับตำแหน่งผู้ว่าชัชชาติพาตัวเองเข้าสู่สปอตไลท์ของการ พี อาร์ อย่างต่อเนื่องแม้แต่การจัดการตึกถล่มก็ยังไลฟ์โพสต์ทุกเช้าไลฟ์ทุกวันลงพื้นที่ทุกสัปดาห์แต่เราต้องถามว่าสาระอยู่ที่ไหนระบบเปลี่ยนจริงหรือยังนี่ยังไม่นับว่าคนกรุงเทพยังต้องเดินบนทางเท้าที่ลื่นขรุขระเต็มไปด้วยสายไฟห้อยและฝาท่อเปิดคนพิการยังเข้าเมืองไม่ได้คนชราเดินไปหาศูนย์สุขภาพไม่ได้รถติดแบบไร้ทางออกสำนักงานเขตยังคงเต็มไปด้วยระบบเส้นสายข้าราชการยังไม่กลัวประชาชนแปลว่าภาพสวยๆไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างเน่าๆที่เราต้องอยู่ร่วมกับมันทุกวันไม่มีผลเชิงระบบไม่มีอนาคตสำหรับเมืองหลวงนี้ลองถามง่ายๆว่าผังเมืองใหม่ออกหรือยังถนนหลักทั้งหมดมีเส้นไหนที่ซ่อมครบบูรณะเสร็จเรียบทั้งสายระบบขนส่งมวลชนกทมช่วยแก้รถติดหรือกลายเป็นแค่เรื่องของเอกชนกำไรเขตไหนในกรุงเทพที่ประชาชนรู้สึกว่าสำนักงานเขตไม่มีการทุจริตโปร่งใสตรวจสอบได้บ้างเมืองนี้ไม่ได้ต้องการผู้ว่าเดินเร็วแต่ว่าต้องการผู้ว่าที่ออกแบบระบบที่ไม่ต้องให้ตัวเองไปทุกที่เมื่อคุณเป็น ซี อี โอ เมืองหลวงแล้วต้องลงไปจับเรื่องหลอดไฟเสียที่เขตบางนานั่นไม่ใช่ความทุ่มเทแต่มันสะท้อนว่าระบบราชการของคุณล้มเหลวจนต้องทำเองทุกอย่างสำนักงานเขตเท่ากับเขตอำนาจเถื่อนที่ไร้ accountability พรรคเส้นด้ายได้รับเสียงสะท้อนมากมายจากชาวกรุงเทพที่บอกตรงๆว่าจ่ายใต้โต๊ะให้เขตเร็วกว่าเดินเรื่องเองบางเขตปล่อยให้มีสิ่งปลูกสร้างผิดกฎหมายเพราะว่าสายสัมพันธ์ขออนุญาตก่อสร้างต้องมีคนกลางร้องเรียนไปก็ไม่มีคนรับผิดชอบคำถามคือแล้วผู้ว่าเคยแฉหรือแก้ไขสิ่งเหล่านี้บ้างไหมหรือเราจะเน้นโชว์กล้องแบบหน้างานแล้วปล่อยให้เบื้องหลังเน่าต่อไปเปรียบเทียบง่ายๆกับเมืองใหญ่ทั่วโลกลองดูเมืองใหญ่ที่คนพูดถึงเสมอเช่นโตเกียวโซลสิงคโปร์หรือแม้แต่ดูไบระบบขนส่งแม่นยำวางระยะยาวผังเมืองมีการเวียนคืนมีการออกแบบล่วงหน้าการจัดเก็บขยะไม่ต้องให้ผู้ว่าไปโพสต์เองสำนักงานเขตเป็นเครื่องมือของประชาชนไม่ใช่เจ้านายของประชาชนแต่กรุงเทพภายใต้การบริหารของผู้ว่าชัชชาติกลับมีจุดแข็งเพียงอย่างเดียวก็คือยอดวิวพรรคเส้นด้ายขอย้ำว่าเราไม่ได้วิจารณ์ผู้ว่าเพราะว่าเราเกลียดแต่เพราะเรารักเมืองนี้มากพอจะไม่ปล่อยให้มันถูกหลอกด้วยภาพลักษณ์ผู้ว่าไม่ได้ถูกเลือกมาเพื่อเป็นเซเลบแต่ว่าเพื่อเป็นสถาปนิกของเมืองที่มีระบบตรวจสอบได้และไม่ผูกอยู่กับตัวบุคคลถ้าคุณคิดว่าเราวิพากษ์วิจารณ์แรงไปลองเดินดูทางเท้าหน้าเขตบ้านของคุณลองโทรแจ้งสำนักงานเขตแล้วรอดูว่าจะมีคนสนใจหรือไม่ ลองถามตัวเองว่าเมืองนี้ดีขึ้นจาก สาม ปีก่อน หรือแค่มีรูปสวยให้แชร์มากขึ้น แล้วคุณจะเข้าใจว่าสิ่งที่พรรคเส้นด้ายพูดไม่ใช่การโจมตี แต่คือการปลุกให้ตื่น และหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ดราม่าขึ้นกันท่านผู้ชมคะทางเพจพรรคเส้นด้ายนะคะ ก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง โดยได้ระบุนะคะว่าเมื่อการตั้งคำถามว่าคนไทยควรได้รับวัคซีนก่อนกลายเป็นดราม่าท่ามกลางกระแสดราม่าของผู้ว่าชัชชาติกับพรรคเส้นด้าย วันนี้สกพีรพลพูดถึงสถานการณ์ที่ไข้หวัดใหญ่กำลังระบาดในหลายพื้นที่ของกรุงเทพมหานครประชาชนกลุ่มเปราะบาง เช่นผู้สูงอายุเด็กเล็ก และผู้ป่วยเรื้อรังที่เข้าไม่ถึงวัคซีนที่ควรจะได้รับตามสิทธิพื้นฐาน ศูนย์สาธารณสุขกทมแจ้งพรรคเส้นด้ายว่าวัคซีนหมดหรือยังไม่มาทั้งที่ทางกรุงเทพมหานครได้ประกาศว่ามีวัคซีนอยู่ในแผน มีงบประมาณรองรับ และมีการจัดสรรจำนวนหลายแสนโดส เมื่อทางด้านของสกพีรพล สมาชิกสภากรุงเทพมหานครจากพรรคเส้นด้ายลุกขึ้นตั้งคำถามในสภา เขาถามถึงความล่าช้าในการจัดสรรวัคซีน เขาถามถึงจำนวนวัคซีนที่กำลังจะหมดอายุในคลัง เขาถามว่าวัคซีนไปไหน หนึ่งหมื่น โดส ราชการอย่างกทมทุจริตหรือไม่ เขาเสนอให้กทมดำเนินการเชิงรุกเข้าถึงกลุ่มเสี่ยงอย่างเช่นเด็กอายุต่ำกว่า สอง ปี และผู้ป่วยติดเตียง รวมไปถึงตั้งคำถามว่าเหตุใดเราจึงยังรอให้คนไทยเข้าคิวรับวัคซีนแทนที่จะเดินเข้าไปหาคนที่ต้องการความช่วยเหลือ คำถามเหล่านี้ควรได้รับการตอบเชิงนโยบาย แต่น่าเสียดายที่สิ่งที่เขาได้รับกลับกลายเป็นดราม่า หนึ่งในประโยคที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดคือคำกล่าวที่ว่าเขาวงเล็บพม่าเสียชีวิตกันหมดแล้ว แต่คนไทยยังไม่เสียชีวิตต้องกลับมาดูแล ผู้ว่าฉีดให้คนไทยก่อนวงเล็บก่อนที่จะไปเป็นห่วงพม่าที่อยู่ใต้ซากตึกสตงข้อความดังกล่าวถูกตีความเป็นการเหยียดเชื้อชาติ หรือไม่เห็นใจแรงงานต่างด้าวที่เสียชีวิต ทั้งที่ในความเป็นจริงประโยคนี้สะท้อนเพียงเจตนาชัดเจนว่าหลัง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ซึ่งในช่วงขณะที่สกพีรพลพูด เวลาทองคำนั้นได้ผ่านไปแล้ว เพราะฉะนั้นตามหลักสากลให้ปฏิบัติเยี่ยงผู้ประสบภัยได้เสียชีวิตแล้ว พูดหลังเกิดเหตุการณ์ ห้า วัน หรือเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงหลังจากที่เกิดเหตุ และที่สำคัญที่สุดกทมควรจะต้องรับผิดชอบต่อประชาชนไทยผู้เสียภาษีให้ครบถ้วนก่อนเป็นอันดับแรก การเห็นใจต่อผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุใดๆ ไม่ควรที่จะกลายเป็นข้ออ้างในการเบี่ยงเบนประเด็นการจัดสรรทรัพยากรสาธารณะ ซึ่งในปีที่แล้วคนไทยเสียชีวิต ห้าสิบเอ็ด คนจากไข้หวัดใหญ่ ในฐานะผู้แทนประชาชนสกพีรพลมีหน้าที่พูดในสิ่งที่ประชาชนคนไทยกำลังเผชิญอยู่จริง และประชาชนเหล่านั้นคือผู้สูงอายุในบ้านของเราเด็กเล็กในชุมชนของเรา และผู้ป่วยติดเตียงที่ลูกหลานไม่สามารถพาไปฉีดวัคซีนได้ทัน หากวันนี้กทมยังไม่สามารถจัดการวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ซึ่งเป็นเรื่องพื้นฐานหากวันนี้ประชาชนต้องรอวัคซีนที่กำลังจะหมดอายุทั้งที่เป็นของที่จัดสรรแล้ว หากวันนี้การพูดคำว่าขอให้ดูแลคนไทยก่อนกลายเป็นสิ่งที่ถูกด่ามากกว่าการส่อโกงวัคซีน เราอาจจะต้องสูญเสียชีวิตของคนไทยไม่น้อยกว่า ห้าสิบ ชีวิต สุดท้าย เราควรถามกลับว่าในวันที่ผู้ว่าห่วงศพพม่ามากกว่าชีวิตของคนไทย วันข้างหน้าชาติไทยจะเหลืออะไร พรรคเส้นด้ายขอยืนยันว่าการตั้งคำถามถึงความโปร่งใสไม่ใช่การเหยียดชาติ การเรียกร้องสิทธิ์ให้ประชาชนคนไทยไม่ได้หมายถึงการลบหลู่ชีวิตของใคร และการตรวจสอบผู้บริหารที่ตอบเลี่ยงประเด็นซ้ำแล้วซ้ำเล่า คือหน้าที่ที่เราจะไม่ถอย ลงชื่อพีรพลกนกวลัย เลขาธิการพรรคเส้นด้าย สอง เมษายนค่ะ และแม้ว่าทางด้านของพรรคเส้นด้ายจะออกมาชี้แจงนะคะ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ช่วยให้ดีขึ้นกันท่านผู้ชมคะแถมยังโดนด่าหนักกว่าเดิมด้วย หลายคนนะคะต่างก็ผิดหวังค่ะที่ติดตามการทำงานของพรรคนี้นำซ้ำจากโพสต์ดังกล่าวเนี่ยยังทำให้ถูกตำหนิแล้วก็ถูกมองว่าเป็นการเหยียดเชื้อชาติเพิ่มขึ้นอีกด้วย เรื่องราวกลายเป็นข่าวใหญ่ระดับประเทศนะคะที่สร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นหลายคนออกมาเคลื่อนไหวและ action เกี่ยวกับการทำงานของสกที่แสดงวิสัยทัศน์ดังกล่าวออกมา ทางด้านของคุณแพรรี่ก็ไม่รอช้ามีการออกมาโพสต์สับยับเช่นกันค่ะโดยได้โพสต์ถึงสกบางรายนะคะที่พูดในลักษณะเหมือนกับว่าผู้ประสบภัยเสียชีวิตทั้งหมดแล้ว โดยคุณแพรรี่มองว่าคำพูดดังกล่าวเนี่ยเป็นการไม่ให้เกียรติผู้เสียชีวิต และไม่คำนึงถึงความรู้สึกของญาติผู้สูญเสียค่ะ โดยข้อความที่คุณแพรรี่ได้โพสต์นะคะมีใจความว่าในขณะที่สกบางคนใช้คำพูดถึงผู้ประสบภัยว่าเขาเสียชีวิตกันหมดแล้ว ท่านผู้ว่ากับเจ้าหน้าที่ทุกคนยังคงทำงานด้วยความหวังอย่างยิ่งว่าผู้รอดชีวิตยังมีอยู่และเราต้องช่วยพวกเขาอย่างเต็มที่เป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ว่าและเจ้าหน้าที่ทุกท่านค่ะ ส่วนสกบางคนนั้น ถ้าเกิดว่าใช้คำพูดที่ดีไม่เป็นก็หุบปากไปเถอะค่ะ จะใช้คำพูดอะไรอย่างน้อยควรจะคำนึงถึงความรู้สึกของญาติผู้ประสบภัยบ้างนะคะ และก็ยังได้คอมเมนต์เพิ่มเติมด้วยนะคะว่าคนเป็นถึงระดับสกเนี่ยอย่างน้อยจะใช้คำพูดมันก็ต้องรู้จักเคารพความรู้สึกของญาติผู้สูญเสียนิดนึงค่ะ ซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวค่ะทำให้ชาวเน็ตนะคะวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นโซเชียลเลยทีเดียว แสดงความไม่พอใจต่อการใช้คำพูดที่ดูไม่เหมาะสมของสกคนนี้นะคะ โดยมีการเรียกร้องให้สกรายดังกล่าวเนี่ยแสดงความรับผิดชอบต่อคำพูดของตัวเองด้วย พร้อมทางได้ส่งกำลังใจให้กับทางผู้ว่าชัชชาติ และทีมเจ้าหน้าที่ที่กำลังทำงานกันอย่างหนักนะคะ เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยค่ะ ในทางกลับกันค่ะทางด้านของผู้ว่าชัชชาติทุกวินาทีนั้นมีค่าทีมเจ้าหน้าที่ค่ะ ที่ทั้งทีมไทยและทีมนานาชาตินะคะ รวมทั้ง เคนาย ค่ะ ยังคงสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันค้นหาเร่งแข่งกับเวลานะคะ และเหมือนจะมีความหวังค่ะเมื่อคืนที่ผ่านมาทีมค้นหาได้ยินเสียงตอบรับเบาๆซึ่งเชื่อว่าเป็นเสียงของผู้หญิงจากบริเวณซากอาคารนะคะ จากนั้นใช้เครื่องมือสแกนค่ะ และจับสัญญาณเสียงแบบละเอียดนะคะ กลับพบรูปร่างที่คล้ายกันกับร่างกายของมนุษย์ และยังได้ยินเสียงตอบรับจากการเคาะกลับมานะคะ อีกสามครั้งค่ะ ซึ่งจุดที่พบสัญญาณชีพค่ะ อยู่บริเวณอาคารจอดรถด้านหลังนะคะ ซึ่งน่าจะเป็นโซน A และ บี ซี ที่เชื่อมต่อกันค่ะ ทีมค้นหาเชื่อว่าจุดที่พบสัญญาณชีพนั้นเป็นบริเวณทางหนีไฟค่ะ จากนั้นทางทีมกู้ภัยได้มีการเริ่มปฏิบัติการกู้ชีพโดยการยกแผ่นคอนกรีตขนาดสามแผ่นนะคะ ซึ่งมีน้ำหนักค่ะ รวมประมาณ หกสิบ ตัน ออกจากพื้นที่นะคะ หยุดเครื่องจักรใหญ่ทั้งหมดค่ะ ใช้วิธีการขุดเจาะด้วยมือค่ะ ลงไปที่พื้นที่ ซึ่งคาดว่าผู้รอดชีวิตนะคะ อยู่ลึกลงไปประมาณ สาม เมตร เนื่องจากว่าพื้นที่ดังกล่าวค่ะ มีเศษเหล็กนะคะ และสิ่งกีดขวางจำนวนมาก จึงต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ เราไปฟังคำแถลงการจากท่านผู้ว่าชัชชาติเมื่อวานนี้ที่ได้มีการอัปเดตสถานการณ์การช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวจากศูนย์บัญชาการเหตุการณ์สำนักงานเขตจตุจักรในวันที่ สาม เมษายนช่วง เก้าโมงที่ผ่านมาพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก็เดี๋ยวเล่าเหตุการณ์สถานการณ์ให้ฟังก่อนนะว่าคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเช้านี้เราหยุดการใช้เครื่องจักรหนักใช่ไหมคือเมื่อวานนี้ตามยุทธวิธีคือเราเอาเครื่องจักรหนักลงเพื่อกุยทางเข้าไปนะก็เริ่มตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถูกไหมก็เริ่มลุยเข้าไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเราก็หยุดเครื่องจักรหนักแล้วก็ให้ทีมค้นหาเข้าไปในพื้นที่อาคารก็เข้าไปหลายกลุ่มเลยทั้ง เคนาย ทั้งคนอะไรเงี้ย ประมาณเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ก็มีหนึ่งทีม ที่เข้าไปเป็นโพรงใช่ไหม ก็เป็นกู้ภัยแหละอาสากู้ภัยก็ตะโกนและได้ยินเสียงตอบกลับมา เบาๆ ก็ไม่ไม่เชื่อก็ให้เพื่อนอีกคนไปฟัง ไปฟังก็ได้ยินเหมือนกันเป็นเสียงเบาๆนะ กลับมาเสียงนี้เข้าใจว่าเป็นเสียงผู้หญิงนะ จากนั้นก็ก็ยังไม่เชื่อนะก็เอาไอ้ตัวสแกนก็เรียกทีมเอาสแกน ก็พบ คล้ายๆว่ามีมีร่องรอยของร่างกายอยู่ นะแล้วก็จากนั้นก็เอาเป็นตัวโซน่าโซน่านี่คือสัญญาณเสียงที่ละเอียดนะ หย่อนลงไป แล้วบอกว่าถ้าเกิดยังมีชีวิตอยู่ให้เคาะ หนึ่งสองสาม ก็คล้ายๆกับได้ยินเสียงกลับมานะเมื่อวานนี้ทีมประเมินกันแล้วเนี่ย มันก็ยังเป็นความหวังเล็กๆที่อาจจะมีผู้รอดชีวิตอยู่นะบริเวณนี้ซึ่งมันตรงกับที่ทางผู้เชี่ยวชาญคิดเลยผมพูดมาตลอดถูกไหมว่าทางหนีไฟทางหนีไฟ เมื่อวานนี้คือวันที่เราเจอทางหนีไฟชัดเจนเลยเดี๋ยวให้ดูรูปนะและคนที่ เจอก็อยู่บริเวณนี้เลยนะครับแล้วก็ เมื่อคืนปุ๊บก็เริ่ม rescue operation ใช่ไหมก็จะเริ่มกระบวนการพยายาม ถ้ามีอยู่นะแต่ไม่อยากให้ความหวังนะเพราะอย่าเพิ่งไปหวัง มีเล็กๆถ้ามีอยู่ก็ต้องเอาคนนี้ออกมาก่อนใช่ไหมเมื่อคืนนี้ปัญหาอุปสรรคหลักคือมีแผ่นคอนกรีตหนาเลยสามแผ่นที่วางอยู่เมื่อคืนนี้ก็คือต้องยกทั้งคืนนะยกตัดยกตัดยกเมื่อคืนก็เห็นว่าเครนทำงาน แล้วก็เมื่อเช้านี้หกโมงครึ่งก็น่าจะเอาหมดออกไปสามแผ่นนะสามแผ่นรวมว่าประมาณหกสิบตันนะ แล้วก็จะเริ่มมือขุดเอามือขุดเพื่อลงไปความลึกคาดการณ์ว่าอยู่ประมาณสามเมตร แต่ว่าเข้าไปก็มีเหล็กเต็มหมดนะครับข้างในมีเหล็กมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องขอบคุณทีมอาสาแล้วก็ทีมนานาชาติซึ่งอยู่กันทั้งคืนแล้วก็ทำงานแบบไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อยนะ ครับนั่นก็คือสถานการณ์มันปัจจุบันเช้านี้เราก็ยังดำเนินการต่อ ก็เลยต้องหยุดเครื่องมือหนักเพราะว่าเครื่องมือหนักเนี่ยมันมีความสั่นไหว อาจจะทำให้เกิดอันตรายกับผู้ที่ดำเนินการอยู่ในโซน B แล้วก็มันจะมีเสียงดัง ทำให้เราบางทีเราได้ยินเสียงช่วยด้วยอย่างเงี้ยไม่ได้ยิน มันมันต้องมีความเงียบไง อย่างที่อาจารย์แก้วบอกนะมันต้องเงียบเพราะฉะนั้นจะมีเห็นหลายครั้งเลยพอได้ยินเสียงปุ๊บก็บอกเงียบ แล้วฟังแล้วก็เดินหน้าต่อนั่นก็เป็นเหตุผลที่เราหยุด ไอ้การดำเนินการเครื่องมือหนักก่อนก็คือให้เป้าไว้ถึงบ่ายโมงวันนี้หยุดก่อน แล้วก็จะมีทีม search ทีมอื่นเข้าไปด้วยงั้นเราก็จะโฟกัสตรงนี้ถ้าเกิดดูรูปเนี่ยจะเห็นได้ว่าไอ้ตัวคอลิฟที่พูดเนี่ยคือตัวนี้นะอันนี้ด้านหน้าถนนกำแพงเพชรสองไอ้ตัวคอลิฟเนี่ยคือที่บอกที่พยายามค้นหานะเพราะว่ามันในเศษปลักหักพังเนี่ยเราหาไม่เจอแล้วบันไดมันคือตัวนี้ ไอ้ tower crane อยู่ตรงนี้ tower crane เนี่ยล้มไปทางซ้ายแยกไปแต่ไอ้ตัวเนี้ยที่เราพยายามทีมผู้เชี่ยวชาญพยายามค้นหาอยู่นะ ก็เดี๋ยวจะให้เห็นว่าเราเราเราเห็น จุดนี้นะ อันนี้คือ ไอ้ตัวจุดที่ที่อันนี้คือด้านหลัง เราอยู่ตรงนี้นะอันนี้คืออาคารจอดรถด้านหลัง ก็คือจุดที่คาดว่าจะเจอที่เราเจอสัญญาณชีพตรงนี้นะ แล้วก็บริเวณนี้ก็คือถ้าเป็นโซน B กับ C ต่อเนื่องกันเป็นจุดที่เราโฟกัสอยู่แล้วนะ ไอตัวลิฟต์ไอตัวผนังที่ tower crane ล้มมาอย่างนี้ นะแต่ว่าไอตัวที่เป็นทางหนีไฟเนี่ยปรากฏว่ามันกระจุกอยู่ตรงนี้อ่ะดูรูปถัดไปอ่ะเนี่ย เนี่ยคือสิ่งที่พยายามค้นหาอยู่ มานานเลยอ่ะ ในที่สุดเราเจอจริงว่า เป็นทางหนีไฟเพราะมันโดนกบหมดเลยอ่ะโดนอะไรกบเราคุยไปเนี่ยก็คือทางหนีไฟแล้วก็เนี่ยเริ่มทำโพรง ที่เข้าไปมันจุดที่มีสัญญาณชีพนะคืออยู่ใต้ลงไปประมาณสามเมตรแต่ก็บอกว่ายังไม่ได้มี คือต้องอย่าไปตั้งความหวังนะคือแต่เราก็ไม่หมดหวังแต่ว่าอย่าไปอย่าไปคาดหวังมากว่าโอ๊ยเจอผู้ ยังเป็นสัญญาณที่ยังไม่ไม่ชัดเจนมากแต่ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามนะก็ทำมาทั้งคืนแล้วก็เริ่มเจาะรูเจาะโพรงต่างๆเพราะฉะนั้นตอนนี้หลังจากที่เรายกของออกไปสามชิ้นแล้วเนี่ยก็เริ่มขุดรูลงไปนะและหน่วยแพทย์ก็เตรียมในพื้นที่นะครับก็ทางหน่วยแพทย์เนี่ยรับผิดชอบโดยทางทหารกับตำรวจเพราะฉะนั้นรถก็เตรียมด้านข้างแล้วอยู่ด้านหลังนะรถพยาบาลหมอเสนารักษ์พร้อมนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเข้าถึงก็ก็มีโปรโตคอลอยู่ต้องให้น้ำเกลือก่อนต้องดูเรื่องโพแทสเซียมอะไรเงี้ยก็มีขั้นตอนอยู่ แต่เรายังไม่รู้จะถึงจุดนั้นหรือเปล่านะครับก็ยังไม่ได้อย่าเพิ่งไปหวังอะไรแต่ว่ากระบวนการก็ทุกหน่วยงานร่วมมือกันนะเห็นว่ามีทั้งทีมไทยทีมนานาชาติอยู่ในทีมที่หมดก็ทำงานร่วมกันเป็นอย่างดีนะครับนั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำไมเราหยุดเครื่องมือหนักเช้านี้นะและกระบวนการ กู้ชีพก็กู้ภัยก็ดำเนินการต่อแล้วก็หน่วยหน่วยอื่นก็เข้าต่อนะเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีสุนัขที่ชี้จุดบางจุดที่มีสัญญาณว่าอาจจะมีสัญญาณชีพอยู่แล้วผมเชื่อว่าเรามาถูกทางแล้วนะที่เราทำเนี่ยเห็นไหมที่เราพยายามทำพยายาม เอ่อเอาของหนักออกเดินหน้าเข้ามันผมว่ามันมาถูกทาง เชื่อว่าก็มันก็สร้างกำลังใจให้กับทีมงานขึ้นระดับหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้คือสิ่งที่ดำเนินการอยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคงอัปเดตทีนึงว่าสถานการณ์หน้างานเป็นยังไงแต่ผมว่ามันก็มีความหวังเล็กๆที่ทำให้เราก้าวต่อไปได้นะครับบริเวณเนี้ยเนี่ยคือที่อยู่เขาบอกแถวๆเนี้ยที่ลงไป แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้เลยนะก็มีคนได้ยินว่าช่วยด้วยแต่นี่ก็พูดไม่ได้นะว่ามันได้ยินหรือเปล่าจริงแค่ไหนนะแต่ก็มีหน่วยที่ เขาได้ยินเบาๆแต่มันจะเบามากเพราะเขาคงก็คงเหนื่อยเต็มที่แล้วที่อยู่ข้างในนะก็ไปหวังต่อครับแต่ว่าก็ไม่ได้บอกว่าเจอผู้รอดชีวิตนะไม่ได้บอกเพราะฉะนั้น แค่มันคิดว่าเราก็มาถูกทางแล้วทำวิธีนี้นะมันอาจจะไม่ได้เร็วเหมือนคนที่คาดหวังไว้แต่ทุกอย่างมันต้องไปชิ้นต่อชิ้นน่ะเพราะว่าเราก็ต้องกังวลเราไม่สามารถจะเอาแบ็คโฮมาลุยเลยเพราะสุดท้ายมันจะไปทำอันตรายคนที่อยู่ข้างล่างมันต้องเอามือโกยหินต่อก้อนผลัดทีละสิบคนขึ้นเหนื่อยเปลี่ยนแล้วมี standby อยู่สี่สิบห้าสิบคนเปลี่ยนหมุนกำลังทุกอย่างต้อง ก้อนต่อก้อนนะครับอันนี้โพรงนี้เราเริ่มเจาะเข้าไปตัดเหล็ก เดี๋ยวจะลงแล้วก็จะเติมโพรงตรงนี้เพิ่มนะอันนี้คือกระไดไอ้กระไดที่บอกเลยว่าหัวใจเลยอะที่เราหามาตั้งนานนะย้อนกลับไปรูปนึง นี่แหละกระไดที่ เวลาเกิดฉุกเฉินคนก็หนีลงกระไดนี้แต่เราหาหาไม่เจอกันเพราะมันโดนทับไว้หมดที่เราพูดตั้งแต่วันแรกเลยว่าเขาควรจะอยู่แถวนี้แหละนะคนคนที่รอดชีวิตหรือว่า ถ้าเกิดเสียชีวิตก็จะอยู่ในแถวนี้นะครับโอเค อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ที่คนทำงานแต่ละชั้นนะนี่เริ่มจากชั้นยี่สิบเมื่อวานที่ถามผมใช่ไหมแล้วผมตอบไม่ได้ผมก็ติดมาตอบวันนี้อันนี้คือตัวเลขจากทาง safety นะชั้นยี่สิบเก้ามีสิบสี่คนยี่สิบแปดสี่คน ชั้นบนสุดห้าคน แล้วก็ชั้นยี่สิบหก หกคนยี่สิบห้า สามคน แล้วก็ไล่มามันจะกระจายทุกทุกหลายๆชั้นเลยฮะ นะเจ็ดสี่ ไล่ลงมานะ แล้วก็สีเขียวนี่คือคนที่รอดชีวิตที่พบนะ ก็ชั้นบนสุดก็มีรอดคือกระเด็นออกมา ไม่ได้ไม่ได้โดนทับอะไรเงี้ยนั้นตัวเลขเราก็มีหมดแล้วก็จะอยู่ในโมเดลอ่ะแล้วถ้าเกิดเราเจอคนรอดชีวิตตรงไหนก็อาจจะอาจจะไปเจอคนที่กลุ่มนี้ด้วยกันได้เพราะว่าเขาไปด้วยกันไงถ้าเกิดเราเจอว่าคนที่รอดชีวิตคือมาจากชั้นนี้เราก็อาจจะรู้ว่าเออมีอีกสามคนที่น่าจะอยู่ใกล้เคียงกันเลยมันตัวเลขก็มีหมดนะแม่ผมว่าข้อมูลทุกอย่างมันก็พยายามเก็บแล้วก็เอามาวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆครับก็คือต้องดูหน้างานเลยอ่ะเจอเหล็กตัดเหล็กเจอคอนกรีต กระแทกออกเพราะมันไม่ใช่เป็นรูปแบบที่ก่อสร้างเป็นมาตรฐานคือสิ่งที่พังมาแล้วไงพนักงานก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ให้หมดนะวางเรียงเลยเครื่องตัดเหล็กเครื่องเจาะคอนกรีตเครื่องง้างทาง นะขนาดทุกอย่างต้องเตรียมมาให้เขาเลือกเลยเหมือนหมอผ่าตัดเลยจะเลือกอะไรก็อุปกรณ์ก็ขึ้นขึ้นนะแล้วก็โกยออก ครับก็พยายามทำเต็มที่นะแต่ว่าก็ยังไม่ได้บอกว่าเราจะช่วยได้นะสมมติอย่าไปตั้งความหวังแต่อันนี้มาอธิบายให้ให้ฟังว่าทำไมเราถึงหยุด เดี๋ยวคนจะถามว่าเอ้าหยุดทำงานอีกแล้วอะไรเงี้ยไม่ใช่เป็นเพราะว่าทำงานแล้วมันไม่ได้ยินเสียงแล้วมันมีผลเพราะว่ามันจะมีความสั่นสะเทือน คนอยู่ข้างบนเยอะมันอาจจะมีการเคลื่อนไหวก็เพื่อความปลอดภัยเพราะขณะนี้เราก็เปิดตรงนี้แล้วก็เปิดเข้าอีกเกี่ยวจุดอื่นอีกนะก็คือเอาเคนายเข้าอะไรเข้านะครับก็สถานการณ์ก็เป็นประมาณนี้ครับ
ซึ่งสรุปความคืบหน้าล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้ค่ะภารกิจกู้ภัยนะคะผู้สูญหายจากซากอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินค่ะหลังจากที่พังถล่มนะคะเมื่อวันที่สามเมษายนยอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่สิบห้ารายค่ะยอดผู้ได้รับบาดเจ็บอยู่ที่เก้ารายและยอดผู้สูญหายนะคะยังคงอยู่ในระหว่างการติดตามอีกเจ็ดสิบสองรายค่ะทั้งนี้ทีมกู้ภัยนะคะยังคงปฏิบัติการเดินหน้าค้นหาผู้สูญหายอย่างต่อเนื่องโดยมุ่งเน้นค่ะไปยังบริเวณทางหนีไฟของอาคารเนื่องจากว่ามีเบาะแสว่าคนงานค่ะอาจจะไปรวมตัวกันอยู่บริเวณนั้นขณะเกิดเหตุซึ่งจะระงับการใช้เครื่องจักรหนักชั่วคราวและใช้วิธีขุดเจาะด้วยมือค่ะลงไปในพื้นที่ซึ่งคาดว่าผู้รอดชีวิตนะคะอยู่ลึกลงไปประมาณสามเมตรทีมกู้ภัยนานาชาติและทีมกู้ภัยไทยรวมไปถึงเคนายค่ะได้มีการร่วมมือกันนะคะทำงานอย่างเต็มที่ค่ะตลอดจนทั้งคืนที่ผ่านมาค่ะก็ยังไม่มีการสิ้นสุดนะคะทั้งนี้หากพบปาฏิหาริย์ผู้รอดชีวิตก็มีทีมแพทย์ค่ะและหน่วยกู้ภัยได้เตรียม standby ความพร้อมอยู่บริเวณใกล้เคียงเพื่อที่จะให้การช่วยเหลือทางการแพทย์ทันทีนะคะต่อผู้รอดชีวิตที่ถูกนำตัวออกมาค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะท่านผู้ชมค่ะล่าสุดนะคะวันนี้ค่ะทางด้านของผู้ว่าชัชชาติได้ออกมาแถลงขอโทษนะคะจากกรณีที่พบสัญญาณชีพนะคะใต้ตึกสตงค่ะแต่ว่าเจออุปสรรคทำให้ไปไม่ถึงทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกท่านด้วยนะคะที่กำลังเร่งกู้ซากแล้วก็ช่วยเหลือผู้ที่ติดค้างอยู่ภายในตึกค่ะขอให้ปลอดภัยกันทั้งคนช่วยและคนที่รอรับการช่วยเหลือนะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ